อารมณ์รักโลภโกรธหลงโมโหกระโดดตบอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นสมณะที่แบบได้บวชศึกษาพระธรรมกันมานานแล้ว บางทีเรื่องเหล่านี้นะครับมันก็ยังได้ฝังอยู่ลึกๆในจิตใจ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกนะครับที่ว่าหลายๆทีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นพระสงฆ์ที่ได้ฝึกพระธรรมขั้นสูงส่งแล้วก็อาจจะหลงมาเผลอปฏิบัติตัวแบบฆราวาสก็มี อย่างเช่นการไฟกันระหว่างพระสงฆ์ครับ คือเรื่องที่แอดจะเล่าเนี่ยแอดได้ไปเห็นจิตรกรรมมาจากวัดอันหนึ่ง ที่เป็นรูปภาพของพระสงฆ์สองรูปครับกำลังตีเข่าให้เลือดพุ่งกันอยู่ คือเป็นภาพที่แอดเห็นแล้วตอนแรกคิดว่าแบบนี่มันล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยในวัดจะมีการวาดภาพพระตีเข่าเลือดพุ่งแบบนี้ด้วยเหรอคือไม่ใช่วัดเส้าลิ้นนะเฮ้ย ดังนั้นนะครับแอดก็เลยสงสัยว่าไอ้ภาพนี้เนี่ยเขาจะสื่ออะไรกัน ก็เลยไปลองหามาดูครับแล้วก็แบบโอ้มันเป็นเรื่องการทะเลาะกันในหมู่สงฆ์ที่แบบเกิดขึ้นในยุคของพระพุทธเจ้าด้วยนั่นเอง ซึ่งการทะเลาะกันในครั้งนี้นะครับมันก็ทำให้คณะสงฆ์หลายๆคนเลยครับถึงคิดอยากจะแยกออกจากพระพุทธเจ้ากันเลย เอาเป็นว่าเรื่องราวมันจะเป็นอะไรยังไงเนี่ย เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary กันเลยนะครับ และเนื่องจากว่าเรื่องในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อนะครับ ดังนั้นถ้าหากแอดมีข้อผิดพลาดอะไร หรือว่ามีใครมีความรู้อะไรมากกว่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้แบบมีการศึกษานะครับ เรื่องราววันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงหนึ่งในบุคคลที่แบบชาวพุทธหลายๆ คนจะถือว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวร้ายของศาสนาพุทธเลยนะครับ ก็คือพระเทวทัตผู้นี้นี่เองสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักกับพระเทวทัตนะครับ คือท่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัวร้ายตลอดกาลของพระพุทธประวัติเลยครับ คือตามรังควานพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ชาติปางก่อน ทีนี้พอมาถึงชาติที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้มาเป็นพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมเนี่ยนะครับ เทวทัตเนี่ยก็ได้มาเกิดขึ้นแล้วก็แบบมีนิสัยหยิ่งยโสเห็นแก่ตัวทำแต่เรื่องเกรียนๆครับ คือแบบจะลอบฆ่าพระพุทธเจ้านี่เฮียแกยังทำมาแล้วเลย เพราะว่าตลอดเวลานะครับ เทวทัตเนี่ยจะมีความอิจฉาต่อพระพุทธองค์ตลอดครับ คือถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะบวชให้แล้วก็ตามนะครับ เทวทัตก็ยังไม่วายครับที่จะก่อเรื่องป่วนๆที่ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยต้องสั่นคลอน แล้วถามว่าองค์สมณโคดมเนี่ยรู้ไหมว่าเทวทัตจะเข้ามาบวชและจะมาป่วนศาสนา ก็ต้องบอกว่ารู้นะฮะอ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมต้องบวชให้เทวทัตอีกล่ะ นั่นก็เพราะว่าพระพุทธองค์ก็รู้อีกนั่นแหละครับว่าถ้าไม่บวชเนี่ยพระเทวทัตจะไปก่อกรรมหนักที่ทำให้เขาเนี่ยต้องไปชดใช้กรรมในนรกอย่างยาวนานเลย แต่ถ้าหากพระเทวทัตได้รับการบวชนะครับ มันก็จะทำให้ชะตาชีวิตของพระเทวทัตเนี่ยได้เพลาๆลงบ้าง คือถึงแม้จะไปอยู่ในนรกนะครับ แต่ก็จะอยู่น้อยลงนั่นเอง ซึ่งนั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวป่วนๆในวันนี้กัน อย่างที่บอกนะครับ พระเทวทัตเนี่ยท่านอิจฉาพระพุทธองค์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ดังนั้นตอนมาบวชนะครับ เทวทัตก็จะพยายามทำตัวให้แบบอยู่เหนือพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเลยครับ คือชอบขิงใส่พระพุทธเจ้าแบบตัวเองเนี่ยเจ๋งกว่าเป็นสงฆ์ที่ดีกว่าบวชและเคร่งครัดกว่าอะไรอยู่แบบนี้ครับ แล้วก็มีครั้งหนึ่งครับที่พระเทวทัตเนี่ยได้ไปลองเชิงกับพระพุทธองค์ โดยไปบอกองค์สมณโคดมนะครับว่าการที่จะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูปึกขึ้นไปอีกเราก็ควรจะมีกฎที่แบบเคร่งครัดมากขึ้นนะดังนั้นนะขอให้พระพุทธองค์ทรงเพิ่มกฎเหล่านี้เข้าไปเพื่อเป็นบัญญัติแก่สงฆ์ด้วยก็จะดีมากๆเลยได้แก่ข้อหนึ่งให้พระสงฆ์เนี่ยไม่อยู่วัดคือไปจำพรรษาอะไรในป่ากันแบบเนี้ย 2ห้ามบิณฑบาตคือจะไปขออาหารจากชาวบ้านให้ชาวบ้านเดือดร้อนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ดี 3ห้ามรับผ้าถวายจากญาติโยมต่างๆก็โดยเหตุผลเหมือนกับข้อ2นะฮะ 4ห้ามอยู่ในกุฏิและ 5ห้ามกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด เพราะว่ามันจะไปเบียดเบียนสัตว์อะไรต่างๆซึ่งพอเราฟังมาเนี่ยมันก็ดูมีเหตุผลดีใช่ไหมเพราะแบบว่า สาวกในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ควรจะเรียนรู้การปล่อยวางสิ่งต่างๆรู้จักละจากทางโลกอะไรแบบนี้ ซึ่งพระพุทธองค์นะครับก็เห็นด้วยว่ามันดีแต่ทว่ามันเป็นท่ายากไปหน่อยถ้าให้พวกพระสงฆ์สมณะที่เพิ่งบวชเข้ามาใหม่ๆทำแบบนี้หมดเนี่ยมีหวังท้อฝึกพระธรรมกันไปต่อไม่ได้เลยทีเดียว และอีกอย่างนะครับคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยก็คือให้เราได้ใช้สายกลางรู้จักปล่อยวางไม่ไปยึดติดกับอะไรครับซึ่งถ้าหากเราไปเอา5ข้อนี้มาแล้วก็มันก็จะเป็นการยึดติดเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดพระพุทธองค์เนี่ยก็รู้ว่าไอ้ท่ายากแบบนี้เนี่ยเทวทัตมันก็ทำไม่ได้หรอกก็คือแค่อยากจะกร่างให้ตัวเองรู้ว่าแบบว่าเลิศกว่าพระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะ ว่าแล้วนะครับพระพุทธองค์ก็เลยตรัสกลับไปว่าไม่ควร ควรจะให้สงฆ์ปฏิบัติได้ตามที่ศรัทธามากกว่า พอพูดแบบนี้เท่านั้นแหละครับพระเทวทัตก็แบบเข้าล็อกเลยไหนพระองค์บอกเป็นคนประเสริฐไงจะฝึกอะไรให้เคร่งครัดแบบนี้เนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยดูสิข้าเทวทัตเนี่ยทำอะไรได้เจ๋งกว่าท่านอีก แม่คือขิงสุดๆนะครับเอาจริงๆเทวทัตตอนนั้นคงเป็นอารมณ์แบบเจ็บใจด้วยมั้งว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงรู้ทันก็เลยแบบขิงเสร็จแล้วก็สะบัดก้นเดินออกไปครับ หลังจากนั้นนะครับเทวทัตเนี่ยก็เริ่มไปซ่องสม สั่งสมให้พลตายคำศัพท์ขอโทษแอดไม่ได้ใช้ภาษาไทยทุกวันบางวันก็แบบมึนๆกันไปบ้าง พระเทวทัตนะครับก็ได้เริ่มไปสะสมไพร่พลสงฆ์ครับที่แบบเห็นด้วยกับข้อความที่พระเทวทัตบอกเนี่ยแหละบอกว่าเนี่ยพระพุทธองค์นั้นไม่เคร่งครัดแบบนี้เราแยกมาอยู่ในนิกายของเทวทัตดีกว่ามันจะได้ฝึกแบบเคร่งและเป็นพระพุทธที่แท้จริงก็ว่ากันไปนะครับ พอได้คนมาร่วมก๊วนร่วมแก๊งอะไรสักพักหนึ่งเลยเนี่ยเทวทัตก็เดินกลับไปบอกกับพระพุทธองค์ใหม่ว่าพระพุทธเจ้าข้าจะขอทำสังฆเภทแล้วกันก็คือการแยกพระสงฆ์ออกเป็นอีกนิกายหนึ่งเลยนะครับซึ่งพระพุทธองค์เห็นดังนั้นเนี่ยก็แบบเห็นว่าต้องเป็นอะไรที่ไม่ดีงามแน่ท่านนะครับก็เลยได้ตรัสเตือนเทวทัตไปบอกประมาณว่าถ้าท่านจะแยกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นบาปอันหนักหนาและยิ่งใหญ่เลยนะแต่ว่าเทวทัตก็ไม่ฟังฮะก็งอแงบอกจะแยกจะแยกนิกายออกไป เมื่อเห็นเป็นดังนั้นนะครับ พระพุทธองค์ก็ไม่รู้จะขัดอะไรละ ดังนั้นนะครับก็เลยปล่อยให้พระเทวทัตเนี่ยไปสร้างนิกายของท่านเอง ซึ่งก็มีพระสงฆ์บางส่วนนะครับที่ได้เห็นด้วยกับพระเทวทัตเนี่ยออกเดินทางตามเทวทัตไปสู่นิกายใหม่เลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพระสงฆ์รูปใหม่ๆครับที่เพิ่งได้บวชเข้ามาแล้วแบบมีอารมณ์สมณะไฟแรงอยากจะทำอะไรสุดโต่งแบบข้ารักศาสนาพุทธทุกอย่างนี่ข้าอุทิศให้ศาสนาพุทธทั้งนั้นก็แยกย้ายกันออกไปตามพระเทวทัตไปครับ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยที่พระเทวทัตกำลังเดินออกไปนะฮะท่านก็ได้ไปเจอกับพระอานนท์ครับหนึ่งในสาวกขั้นเทพของพระพุทธองค์ ซึ่งพอเจอปุ๊บเนี่ย ท่านก็ได้ไปโม้กับพระอานนท์เลยบอกเนี่ยข้าจะออกจากศาสนาพุทธแล้วพระพุทธเจ้าขอให้ทำ5ข้อแค่นี้ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็บนเหตุผลอะไรต่างๆบลาบลาไป ซึ่งพอพระอานนท์ได้ยินเสร็จก็แบบอ้าวจะแยกไปแล้วเลยก็เลยตรงดิ่งไปหาพระพุทธองค์ครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนพระพุทธองค์ก็บอกว่าอ๋ออานนท์มันเป็นเรื่องจริงนะ แล้วพระองค์ก็ยังได้ตรัสเสริมขึ้นมาอีกว่า ความดีคนดีทำง่าย แต่คนชั่วทำยาก ความชั่วคนชั่วทำง่าย แต่คนดีทำยาก ก็คือสิ่งที่พระเทวทัตทำนั่นแหละครับ มันก็ทำง่ายมากเพราะว่าก็อย่างนั้นนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะส่งผลให้พระเทวทัตเนี่ยต้องไปตกในอเวจีมหานรกในเวลาต่อมาครับ เพราะว่าทำให้พระสงฆ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยแยกแตกคอกัน แต่ถึงกระนั้นเองนะครับ พระพุทธองค์เนี่ยก็ยังมีความเห็นใจต่อพระภิกษุเฟรชชี่ที่เพิ่งบวชเข้ามาใหม่ๆฮะที่แบบไฟแรงเกินตัวและตามพระเทวทัตไปนั่นนะ พระพุทธองค์นะครับก็เลยบอกให้สาวกมือขวาแล้วก็มือซ้ายอย่างพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะเนี่ยไปตามเอาพระภิกษุเหล่านี้กลับมาครับ ซึ่งท่านทั้งสองนะครับก็น้อมรับ quest นี้ของพระพุทธองค์ครับเสร็จแล้วก็เดินตามไปหาพระเทวทัตจนถึงสำนักเลย แต่ว่าไม่ได้แบบไปบูล้างผลาญอะไรเพื่อจะมาเอาพระสงฆ์คืนแบบหนังจีนบูวัดเส้าหลินอะไรแบบนี้นะ สาวกทั้งสองของพระพุทธองค์นะครับมาด้วยไม้เหนือกว่านั้นนะฮะคือเดินมาแบบธรรมดาเนิบๆนี่แหละ ซึ่งพอมาด้วยความเนิบๆความสงบแบบนี้นะครับพอพระเทวทัตเห็นทั้งสองคนเดินมาถึงหน้าสำนักก็แบบเข้าใจผิดฮะคิดว่าพระสององค์นี้เนี่ยจะแบบมาเชื่อในความศรัทธาเล่นท่ายากอะไรของเรา คือลำพองตัวประมาณว่านี่ขนาดมือขวาและมือซ้ายของพระพุทธองค์นะ ยังต้องแปรพักมาหาเราเลยว้าฮ่าฮ่าในอนาคตนิกายของข้าเนี่ยจะต้องเป็นใหญ่กว่าของพระพุทธองค์แน่ก็จินตนาการไปนู่นเลยนะครับทำไมตอนนี้แอดถึงจินตนาการเห็นพวกภาพตัวร้ายที่มันจะไปยึดครองโลกอะไรแบบนี้เอาเถอะเอาเถอะไม่เพ้อเจ้อเอาเป็นว่าหลังจากที่พระสองรูปนี้นะครับได้เข้ามาหาพระเทวทัตแล้วเนี่ยพระเทวทัตนะครับท่านก็จัดการต้อนรับเลี้ยงดูปูเสืออะไรอย่างดีเลย แต่ทว่าในเวลานั้นเองนะครับก็มีคนหนึ่งที่มาเตือนพระเทวทัตครับก็คือพระโกกาลิกะคือคนนี้เนี่ยถ้าเทียบระดับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับศิษย์เอกๆของพระเทวทัตเลยนะครับ ที่จะเป็นอีกหนึ่งในตัวร้ายของศาสนาพุทธนั่นแหละแต่เรื่องของท่านเดี๋ยวไว้วันอื่นแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันเอาเป็นว่าพระโกกาลิกะนะครับท่านก็มีความแบบไม่กินเส้นกับสาวกซ้ายขวาของพระพุทธองค์อยู่แล้วพอเห็นเข้ามาแบบนี้นะก็รู้สึกแบบเอ๊ะนี่มันทำแม่งทำแม่งนะ ก็เลยเตือนพระเทวทัตไปว่าอย่าไปเชื่อไอ้สองคนนี้มันเข้ามาเป็นไส้ศึกมันจะมาทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่พระเทวทัตเนี่ยคงอารมณ์เหมือนกับเพิ่งได้มือซ้ายมือขวาพระพุทธเจ้ามาไงก็ยังลำพองตัวเองอยู่ก็แบบโกกาลิกะอย่ามาเพ้อเจ้ออะไรแบบนี้เลยนะก็ไม่ฟังที่เขาพูดครับซึ่งผลในเวลาต่อมานะครับก็เป็นเหมือนกับการที่พระโกกาลิกะได้เตือนเลย คือพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับได้เอาถ้อยคำของพระพุทธองค์เนี่ยมาค่อยๆหยอดยังพระสงฆ์เฟรชชี่ใหม่ๆที่ได้แบบหลงตามเทวทัตมาครับ ซึ่งพอหยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยสมณะเฟรชชี่ใหม่ๆที่ได้ตามพระเทวทัตมานะครับก็เริ่มมีความเข้าใจองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามากขึ้นละว่าแบบทำไมกฎ5ข้อนั้นมันก็ดีจริงแต่พระองค์ถึงไม่อนุญาตให้แบบมีขึ้นมานะครับดังนั้นเมื่อเหล่าสงฆ์น้อยใหญ่ด้นเบิกเนตรเข้าไปแบบนี้นะครับพวกเขาก็เห็นว่าโอ้ไม่ดีเลยอยู่กับเทวทัตแบบนี้มันต้องไม่ดีแน่ๆก็เลยกลับไปหาพระพุทธเจ้าครับคือตามพระโมคคัลลานะแล้วก็พระสารีบุตรกลับไปซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยพระเทวทัตก็กำลังนอนฝันหวานกินเฉาก๊วยชากังลาวอยู่ <laughs> ไม่เลิกชากังลาว แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะหรือว่าถ้าใครมี fan art อยากจะโชว์เลยนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับโอเคมาต่อกัน ซึ่งพอพระเทวทัตตื่นขึ้นจากฝันหวานนะครับท่านก็แบบงงเลยฮะอ้าวเฮ้ยทำไมสำนักสงฆ์ของข้าอยู่ๆมันถึงได้เฮี้ยนเตียนไปแบบนี้พระสงฆ์หายไปไหนหมด และในเวลาที่พระเทวทัตกำลังแบบงงเป็นไก่ตาแตกอยู่นะครับพระโกกาลิกะสาวกเอกของท่านเนี่ยก็เดินเข้ามาครับพร้อมกับบอกว่าเห็นไหมพระเทวทัตข้าเตือนท่านแล้วเป็นยังไงล่ะไม่ฟังเลยสงฆ์หายไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยมาเอาไปหมดแล้ว ซึ่งพอพูดจบแบบนี้นะครับพระเทวทัตก็ยังไม่ทันที่จะมีอารมณ์ร่วมอะไรด้วยเลยครับพระโกกาลิกะเนี่ยก็จับพระเทวทัตมาแบบลากกระชากคอมาสอกเขาดังปึ๊กเลือดกระจายพุ่งพรวดเลย ซึ่งถ้าเป็นตำนานแบบที่โหดสลัดหน่อยนะครับก็จะบอกว่าพระโกกาลิกะเนี่ยกระโดดพุ่งมาหาพระเทวทัตด้วยตีนคู่เลยครับ My God นี่พระหรือออกลอด แต่ถ้าเป็นบางฉบับที่เขาไม่ได้โหดนะครับเขาก็จะบอกแค่ว่าพอพระโกกาลิกะเนี่ยเข้ามาบอกพระเทวทัตเนี่ยนะ ว่าแบบพระสงฆ์ต่างๆได้หายไปแล้วเพราะพระสารีบุตรอะไรแบบเนี้ยพระเทวทัตครับก็รู้สึกแบบเจ็บช้ำแค้นใจก็ช้ำอกช้ำใจจนกระทั่งแบบไอเอาหัวออกมาเป็นเลือดเลยนั่นเอง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงแต่ก็เอาเถอะว่าพระเทวทัตเนี่ยสุดท้ายก็ต้องแบบชี้ช้ำจนเลือดออกปาก คือก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแค่เรื่องแรกเนี่ยพระเทวทัตท่านแค่แบบชี้ช่ำไงแต่พอหลังๆมีคนมาแต่งต่อก็รู้สึกว่าเห็นไม่สมเหตุสมผลก็ใส่ฉากตีเข่าเข้าไปให้มันดูสมจริงขึ้นนะฮะคือคนเขียนนี่ก็อาจจะเป็นคนชอบดูมวยอะไรแบบนี้ละมั้งเอาเป็นว่าว่ากันว่าหลังจากที่พระเทวทัตได้โดน damage ไปร้ายแรงขนาดนี้นะครับท่านก็แบบช้ำเลือดช้ำหนองอยู่หลายวันหลายเดือนเลยทีเดียวแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าอาการของท่านเนี่ยจะดีขึ้นเลยครับคือผ่านไปปีหนึ่งแล้วเนี่ยท่านก็ยังแบบนอนเป็นผักอยู่บนเตียงจนกระทั่งพระเทวทัตนะครับก็แบบ เริ่มคิดแล้วว่าชีวิตข้าเนี่ยมันต้องจบลงเพราะยอดเขาแน่ๆก็เพ้อเจ้อเป็นนานาตามภาษาคนที่คิดว่าตัวเองจะสิ้นนะครับพอคิดถึงเรื่องจะสิ้นเนี่ย ท่านก็เลยได้คิดขึ้นมาว่าเออจริงสิถ้าเราสิ้นไปพร้อมบาปหนักแบบนี้เนี่ยเราต้องไปลงนรกแน่ๆก็เลยมีความคิดครับที่จะเข้าไปขอขมาขอโทษขอโพยพระพุทธองค์คือแบบขนาดที่ว่าองคุลีมานฆ่าคนอะไรได้เนี่ยพระพุทธองค์ยังอภัยให้เลยดังนั้นแค่เราแยกพระสงฆ์อะไรแบบเนี้ยพระพุทธองค์ก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับพระเทวทัตเนี่ยก็เรียกให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่ยังเหลืออยู่ในนั้นมายกท่านครับแบกหามไปทั้งเตียงนั่นเลยเพื่อไปส่งพระพุทธเจ้ายังตำหนักเชตวันสถานของพระองค์ฮะ คือการป่วยในครั้งนั้นเนี่ยคงแบบป่วยหนักมากขนาดที่ว่าเทวทัตเนี่ยลุกไปไหนเดินไม่ได้แล้วอะฮะลูกศิษย์ต่างๆนะครับก็ได้จับเตียงของท่านเนี่ยก็เลยยกแบกหามออกไปเดินทางไปจนเกือบจะถึงที่อยู่ของพระพุทธเจ้าแล้วครับแต่พอจะมาใกล้ถึงเชตวันสถานเนี่ยทางคณะสงฆ์ของพระเทวทัตนะครับก็แบบจะมาเจอคนดังอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เลยแบบขอหยุดอาบน้ำอาบท่าบริเวณสระน้ำใกล้ๆให้ตัวมันแบบดูสะอาดอะไรขึ้นมาหน่อยละกัน ลูกศิษย์ต่างๆนะครับก็เลยยกเอาที่นอนของพระเทวทัตเนี่ยไปตั้งลงกับพื้นเอาไว้ซึ่งในระหว่างที่กำลังอาบน้ำเองเนี่ยแหละพระเทวทัตก็รู้สึกแบบเส้นยึดเส้นตึงขึ้นมาก็จะลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายครับแต่พอเท้าแตะพื้นเท่านั้นแหละฮะธรณีก็แหกแหวกเป็นรูใหญ่เลยสูบเอาพระเทวทัตลงไปครับ ไอ้สาวกที่กำลังอาบน้ำอยู่นี่ก็แบบสะดุ้งเลยแต่ก็ช่วยอะไรไม่ทันแล้วครับซึ่งฉากตอนที่ถูกสูบไปเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องเล่าว่า พระเทวทัตนะครับก็ค่อยๆโดนดูดไปอย่างช้าๆครับจากตีนเข่าหัวล่างอกแล้วก็หัวบนนะครับซึ่งด้วยความที่โดนดูดไปแบบช้าๆแบบนี้นี่เองมันก็เลยมีเวลาฮะให้พระเทวทัตได้กล่าวคาถาเป็นการสรรเสริญบูชาพระพุทธเจ้าก่อนจะลงดินไปประมาณว่าพระพุทธเจ้านะครับท่านเป็นบุตรผู้ประเสริฐเป็นบุคคลผู้ที่สมบูรณ์อะไรทุกแบบอย่างแบบเนี้ยซึ่งเมื่อท่องบทสรรเสริญจบนะครับก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่หัวของพระเทวทัตเนี่ยได้จมดินแล้วก็มุดลงไปในนรกเรียบร้อยแล้ว คือตามตำนานเขาว่ากันมาว่าอย่างนี้นะก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับนี่มันจะมีการดูดลงไปในดินอะไรหรือเปล่าก็นั่นแหละครับเป็นการจบชีวิตของคู่อริตลอดกาลของพระพุทธเจ้าแล้วก็เรื่องการกระแทกเข่ากันไปซึ่งถ้าใครอยากจะฟังเรื่องธรณีสูบอื่นๆนี้นะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย